สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel วิศวกรน้อยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวพามาดูซิว่ามอเตอร์ที่มันใช้งานได้ปกติเนี่ยเราวัดเมกะโอห์มเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะครับผมผมก็หนีบสายสีดำไว้ที่โครงนะผมของมอเตอร์ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็วัดที่ขดแรกนะครับผมที่ terminal ของ ยู หนึ่ง นะครับ เห็นไหมค่านิ่งปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า OL นะเมื่อกี้ก็คือ overlength ก็คือมีค่าความเป็นฉนวนสูงมากนะครับผม อันนี้ก็คือถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อ่ะก็วัดเสร็จแล้วทั้งสามขดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวัดความเป็นฉนวนของระหว่างขดกันนะครับผม เมื่อกี้ก็วัดความเป็นฉนวนของขดลวดกับโครงนะครับผมอ่าว่าลงกาวหรือเปล่านะครับ อันนี้อ่าถ้าเป็นขดเดียวกันนะครับผมในเส้นเดียวกันมันก็จะขึ้นน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นคนละขดเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นเยอะมากๆนะครับผม โอ้โห มอเตอร์ตัวนี้ขึ้น OL นะครับผม ก็คือ overlength เยอะมากๆนะครับ ถือว่าดีมากเลยตัวนี้นะครับ ก็ขดแรกนะผมปกติดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขดถัดไปนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยปกติหรือไม่ปกติเนี่ยถ้ามากกว่า หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะผมใช้งานได้ดีเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งร้อย เนี่ยก็ควรอาจอาจจะนำไปอบนะครับผมไล่ความชื้นเคลือบน้ำยาวานิชสมัยนะครับผม อันนี้เราก็มาขดที่สองนะครับ ก็วัดระหว่างขดลวดแล้วเนี่ยก็รอค่ามันนิ่งอ่าก็ขึ้น OL เหมือนกันนะครับอืมมอเตอร์ตัวนี้ถือว่าดีนะครับผม ถ้าเป็นอ่าจะมีมอเตอร์บางตัวก็ขึ้นหลักสัก แปดร้อย ห้าร้อย อะไรแบบนี้ก็ยังถือว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเคสของการวัดมอเตอร์ที่มีค่าความเป็นฉนวนเนี่ยที่ดีนะที่ใช้งานได้อยู่ปกติเลย อันนี้ผมแค่ปลดสายมันออกนะอ่าแล้วก็มาวัดให้เพื่อนๆดูว่ามอเตอร์ปกติเนี่ยเราวัดแล้วค่าความเป็นฉนวนเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่นะครับผมโอเคแล้วก็มาสรุปกันอีกครั้งก็คือค่าความเป็นฉนวนเนี่ยถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยผมให้ว่าปกตินะครับผมก็เดี๋ยวแถมวัดค่าความต้านทานของขดลวดไปด้วยนะครับผมนิดนึงอันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถ confirm ได้นะผมว่าโอเคขดลวดไม่ขาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยวัดแต่ละขดนะครับก็จะได้เท่ากันนะครับผมอย่างอันนี้ได้ สี่จุดสอง โอห์มนะครับก็ค่าตัวนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่มอเตอร์แต่ละตัวเนาะว่าขนาดเป็นเท่าไหร่มีกำลังเท่าไหร่นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะผมก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะกับการวัดมอเตอร์ที่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ